สวัสดียามเช้าค่ะทุกคนวันนี้นี่ค่ะกับข้าวฝีมือแม่ แล้วก็หมูแดดเดียวของน้องที่ทำงานค่ะน้องที่ทำงานทำและกาแฟ จริงๆฉันติดทุกคนเรื่องการซื้อหุ้นต่างประเทศเลยอะซึ่งจริงๆอะแอปที่ฉันใช้ซื้อหุ้นต่างประเทศอันนี้ไม่ได้เงินนะมันง่ายมากฉันว่าน่าจะเป็นคลิปสั้นๆด้วยซ้ำที่บอกมันซื้อเศษหุ้นได้อะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นที่50 บาท ซึ่งมันง่ายมากทุกคนเดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดเพราะแอปมันใช้ง่ายมากหรือเป็นเพราะฉันมีพื้นฐานจากหุ้นไทยมาแล้วก็ไม่รู้นะเดี๋ยวขอเวลาเรียบเรียงแป๊บหนึ่งจริงๆอยากให้หุ้นไทยแบบสามารถซื้อแบบเศษหุ้นได้แบบหุ้นต่างประเทศของที่แอปนี้สามารถซื้อได้ก็คือไม่ใช่ทุกแอปด้วยนะที่สามารถซื้อเศษหุ้นได้อะแต่ว่าจะไม่รู้มีแอปไหนบ้างที่สามารถซื้อได้แต่ว่าแอปเนี้ยเท่าที่รู้ก็คือซื้อได้ก็เดี๋ยวไปหาข้อมูลไปรวบรวมข้อมูลก่อนทุกคนอยากให้หุ้นไทยสามารถซื้อเศษหุ้นได้เพราะว่ามันจะได้เข้าถึงคนหมู่มากคนที่แบบรายได้ไม่เยอะเพราะตอนนี้ซื้อขั้นต่ำ100หุ้นมันต้องใช้เงินเยอะเหมือนกันนะยิ่งถ้าเป็นหุ้นแบงก์หุ้นธนาคาร100หุ้นนี่ก็คือหมื่นกว่าแล้วนะว่าราคาธนาคารแพงมากก็เข้าใจกลตแหละเพราะพยายามอยากให้รักษาเสถียรภาพรักษาความมั่นคงแต่ว่าบางกฎมันคือจำกัดเฉพาะคนที่มีเงินมากไปอ่ะคือคนที่แบบรากหญ้าหาเช้ากินค่ำอะไรอย่างเงี้ยฉันอยากให้เขามีโอกาสนั้นบ้างประมาณนั้นแหละทุกคนกินกาแฟก่อนดูแมวกันดีกว่า เหมียวหันมายิ้มให้กล้องหน่อย เหมียว ทีนั้นละกัดฉันจังทีนี้ละ ญาติดีด้วย นิสัยไม่ดี อ่ะฉันบีบจนหยดสุดท้ายแล้วนะ